สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดเรื่องการปรับความคิดปรับอารมณ์เพื่อดึงดูดสิ่งดีๆนะครับ โดยอ้างอิงจากข้อมูลที่เขาสรุปมา 22 วิธีจากหนังสือ Ask and It Is Given หรือชื่อไทยคือคัมภีร์สมใจนึกของ Abraham Hicks นี่แหละครับ เราจะมาลองสกัดเอาแก่นสำคัญ แล้วก็เทคนิคที่น่าสนใจว่ามีอะไรที่เราอาจจะแบบว่าเอาไปปรับใช้ได้จริงบ้าง
ใช่ค่ะ คือหัวใจหลักจริง ๆ ของแนวคิดนี้เลยนะคะ มันอยู่ที่อารมณ์ของเราเนี่ยแหละค่ะ เขามองว่าอารมณ์เนี่ยเป็นเหมือนตัวนำทางสำคัญเลย การที่เราจะรับสิ่งดีๆ เข้ามาได้ มันต้องเริ่มจากการปรับความรู้สึกข้างในเราให้มันสอดคล้องกันก่อน หรือที่เขาเรียกว่าการเข้าไปอยู่ใน vortex อะนะคะ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้เขาก็มีเครื่องมือให้เยอะมากเลยนะคะ ต้อง 22 วิธีน่ะ เพื่อช่วยปรับจูนสภาวะอารมณ์ในสถานการณ์ต่างๆ กันไปค่ะ
โอ้โห 22 วิธีนี่เยอะเหมือนกันนะครับ งั้นแทนที่เราจะไล่ไปทีละข้อจนครบ เรามาลองดูตัวอย่างเด่นๆ กันสักหน่อยดีกว่าครับ เริ่มจากวิธีที่ดูเหมือนจะทำง่ายที่สุดอย่าง Rampage of Appreciation ที่แปลว่าการรัวชื่นชมสิ่งรอบตัวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ วิธีนี้ง่ายมากเลย เหมือนเป็นการฝึกสมองให้เรามองหาข้อดีเก่งขึ้น แค่ลองมองหาสิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ รอบตัวเรา แล้วก็พูดชื่นชมไปเรื่อย ๆ ค่ะ สักนาที 2 นาที มันจะช่วยเปลี่ยนโฟกัสได้เร็วมาก จากสิ่งที่เรารู้สึกว่าขาด ไปสู่สิ่งที่เรามีอยู่แล้วณตอนนั้นเลยค่ะ
อ๋อครับครับ คือเปลี่ยนจุดสนใจทันทีเลย แต่ถ้าเกิดว่าเรากำลังรู้สึกแย่มากๆล่ะครับ การชื่นชมอาจจะยากไปไหม
อืม จริงค่ะ ถ้าอารมณ์เราดิ่งมาก ๆ การพยายามชื่นชมเลยอาจจะฝืนไปนิดนึง เขาก็มีวิธีที่เบาลงมานะคะ อย่าง wouldn't it be nice if หรือมันคงจะดีนะถ้า
มันคงจะดีนะถ้ายังไงนะครับ
ตั้งคำถามเบา ๆ ถึงความเป็นไปได้ดีๆ ค่ะ แบบไม่ต้องกดดันตัวเองเลย เช่น มันคงจะดีนะ ถ้าวันนี้เจอแต่เรื่องราบรื่น หรือคงจะดีนะ ถ้าปัญหานี้มันคลี่คลายง่าย ๆ อะไรแบบเนี้ยค่ะ มันเป็นการค่อยๆ เปิดใจรับความรู้สึกบวก แบบไม่ฝืนความรู้สึกเดิมเท่าไหร่ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนค่อยๆ ขยับอารมณ์ขึ้นทีละนิดทีละขั้น น่าสนใจครับ แล้วถ้าเราอยากจะสร้างภาพความปรารถนาของเราให้มันแบบชัดเจนขึ้นล่ะครับ มีวิธีไหนแนะนำบ้างครับ
มีหลายวิธีเลยค่ะ ที่คนนิยมทำกันก็เช่น Magical Creation Box ค่ะ กล่องสร้างสรรค์มหัศจรรย์
กล่องทำยังไงครับ
ก็หากล่องสวยๆ มาใบหนึ่งค่ะ แล้วเราก็ตัดแปะรูปภาพหรือเขียนข้อความเกี่ยวกับสิ่งที่เราต้องการจริงๆอะค่ะ ใส่ลงไปในกล่องนั้น เหมือนเรากำลังสร้างพื้นที่ให้ความฝันของเราเป็นรูปธรรมขึ้นมา การกระทำเชิงสัญลักษณ์แบบนี้ เขาว่ามันช่วยตอกย้ำความตั้งใจกับจิตใต้สำนึกได้ดีค่ะ
อ๋อ คล้ายๆกับการทำ vision board เลยนะครับ แต่เปลี่ยนมาเป็นรูปแบบกล่องแทน น่าสนุกดีครับ แล้วมีวิธีอื่นอีกไหมครับ ที่เน้นการสร้างภาพในใจ เขียนบทชีวิต
ใช่ค่ะ คือให้เราเขียนบรรยายเรื่องราวเสมือนว่าสิ่งที่เราต้องการมากๆเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วจริง ๆ ค่ะ เช่น เขียนเล่าว่าวันนี้เราตื่นมาได้รับข่าวดีเรื่องงานยังไง รู้สึกอย่างไร บรรยากาศเป็นแบบไหนอะไรแบบเนี้ยค่ะ เขียนให้ละเอียดให้เราอินไปกับมันเลย
โหอันนี้เหมือนเราได้เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นล่วงหน้าเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ การเขียนแบบ scripting นี่แหละค่ะ ที่ช่วยให้เราได้รู้สึกถึงประสบการณ์นั้นล่วงหน้า ซึ่งตามหลักการของเขาเนี่ย การรู้สึกถึงมันก่อนคือกุญแจสำคัญเลยค่ะ ในการดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาจริง ๆ นอกจากนี้ก็ยังมีThe Prosperity Game ด้วยนะคะ เกมแห่งความมั่งคั่ง อันนี้ก็สนุกค่ะ
เกม เล่นยังไงครับ
ให้เราจินตนาการค่ะว่าเราได้รับเช็คเงินสดเพิ่มขึ้นทุกวัน วันแรกอาจจะ1,000วันต่อมา 2,000 เพิ่มไปเรื่อยๆ แล้วก็ให้เราเขียนค่ะว่าจะเอาเงินในแต่ละวันเนี่ยไปใช้จ่ายอะไรบ้าง เป็นการฝึกให้เรารู้สึกถึงความอุดมสมบูรณ์ ความเป็นไปได้ทางการเงิน โดยไม่ต้องรอให้มีเงินจริง ๆ ก่อนค่ะ
ฟังดูมีหลายแบบเลยนะครับ ทั้งวิธีปรับอารมณ์ปัจจุบัน สร้างภาพอนาคต แล้วก็มีแบบเหมือนเล่นเกมกับความคิดด้วยแล้วถ้าเกิดว่าเรากำลังเจอเรื่องหนักๆอยู่ล่ะครับ แบบมีปัญหา มีความกังวลเยอะๆ มีวิธีไหนช่วยรับมือเรื่องพวกนี้โดยตรงไหมครับ
มีค่ะ มีเครื่องมือสำหรับเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย อย่างเช่น Focus Wheel หรือวงล้อปรับโฟกัสค่ะ
Focus Wheel วงล้อปรับโฟกัส
ใช่ค่ะ วิธีนี้จะช่วยเราเปลี่ยนมุมมองต่อปัญหาหรือเรื่องที่เรากังวลอยู่ค่ะ คือเราจะเริ่มจากการยอมรับความรู้สึกที่เรามีณตอนนั้นก่อน แม้ว่ามันจะไม่ดีก็ตาม แล้วค่อยๆ เขียนความคิดที่รู้สึกดีขึ้นเล็กน้อย เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆ วนรอบวงล้อไปเรื่อยๆ ค่ะ ค่อยๆ หาแง่มุมที่ดีขึ้นทีละนิด จนความรู้สึกโดยรวมต่อปัญหานั้นมันเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ
อ๋อ เหมือนค่อยๆ เกลี้ยกล่อมความคิดตัวเอง ให้มองหาแง่มุมบวกที่อาจจะซ่อนอยู่ แม้ในสถานการณ์ที่ดูแย่ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ค่อยๆ ขยับความคิดไปทีละนิด หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะสำหรับคนที่รู้สึกว่า โอ้โห เรื่องมันเยอะ มันหนักเกินจะจัดการไหว ก็คือวิธี turning it over to the manager ค่ะ
มอบหมายเรื่องให้ผู้จัดการ ผู้จัดการนี่คือใครครับ
นี่เขาหมายถึงพลังงานที่ใหญ่กว่าตัวเราค่ะ อาจจะเป็นจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเชื่อถือก็ได้ค่ะ มันเป็นการฝึกปล่อยวางความกังวล โดยการเขียนปัญหาหรือความต้องการของเราลงไป แล้วก็จินตนาการว่าเราส่งมอบเรื่องนี้ให้ผู้จัดการที่เขามีความสามารถจัดการได้ดีกว่าเราไปเลย เหมือนเราแค่บอกความต้องการแล้วก็วางใจ ปล่อยให้เขาจัดการไป เป็นการลดแรงต้านในใจเราเองค่ะ
โห ฟังดูแล้วมีเครื่องมือทางความคิดหลาย ๆ รูปแบบมาก ๆ เลยนะครับเนี่ย ตั้งแต่การปรับอารมณ์เล็ก ๆ น้อย ๆ ในแต่ละวัน ไปจนถึงการสร้างภาพที่ชัดเจน การเล่นกับความคิด หรือแม้กระทั่งการปล่อยวางเรื่องยาก ๆ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็เชื่อมโยงกลับไปที่หลักการสำคัญในหนังสือ Ask and It Is Given ใช่ไหมครับ เรื่องพลังของอารมณ์กับกฎแห่งการดึงดูด
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ แก่นแท้ของทั้ง 22 วิธีนี้ก็คือการที่เราต้องตระหนักรู้ในสภาวะอารมณ์ของตัวเองก่อน แล้วก็เลือกใช้เครื่องมือที่เหมาะสมกับเราณตอนนั้น เพื่อค่อยๆ ปรับความรู้สึกให้ดีขึ้นดีขึ้นทีละนิดก็ยังดีค่ะ เพราะตามความเชื่อนี้การปรับคลื่นความรู้สึกของเราให้มันไปสอดคล้องกับสิ่งดีๆ ที่เราอยากได้เนี่ย มันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงในโลกความเป็นจริงเลยค่ะ ไม่ใช่แค่การนั่งอธิษฐานเฉยๆนะคะ แต่คือการลงมือปรับจูนจากข้างในเราเองเนี่ยแหละค่ะ
ครับ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากจริง ๆ ครับ ทำให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วเราอาจจะมีทางเลือกในการจัดการกับความคิด ความรู้สึกตัวเองมากกว่าที่เราเคยคิดไว้เยอะเลย ผมว่ามีคำถามทิ้งท้ายที่น่าเก็บไปคิดต่อเหมือนกันนะครับ คือถ้าเราเชื่อจริง ๆ ว่าเราสามารถเลือกที่จะปรับโฟกัส หรือปรับความรู้สึกของเราได้เนี่ย อะไรคือก้าวเล็ก ๆ ก้าวแรกที่เราแต่ละคนอาจจะลองทำได้เลย เพื่อเปิดประตูรับความเป็นไปได้ใหม่ ๆ หรือสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตเราได้บ้าง น่าคิดนะครับ